สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมโบสถ์สีม่วงนะครับ ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บอกได้เลยว่า งดงามอลังการงานตาจริงๆครับ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมความสวยงามด้านในโบสถ์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ขอบคุณขอรับ อุโบสถสีม่วงนี่นะครับ เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก นะครับ ใช้เวลานี้นับ สิบ ปีเลยนะครับ โดยการริเริ่มของเจ้าอาวาสนะครับ วัดกลางคลองวัฒนารามนะครับ คุมงานเองเลยนะครับ ก่อสร้างนี่คุมงานเองแล้วก็ทั้งฉาบทั้งก่อ ทั้งงานปูนปั้น แล้วก็ลงสีเองด้วยครับ ถือว่าเป็นโบสถ์พระธรรมจริงๆครับ ก็ว่าได้เลยนะครับ
ตามไปบัวเข้าลูก ทำบุญกันค่ะ เข้าไปโบสถ์กัน
โอ้เดินเข้ามานะครับ บอกได้เลยว่า คนแน่นมากครับข้างในนี้ คนแทบจะเรียกว่าจะล้นเลยดีกว่าครับ คนเยอะจริงๆครับตอนนี้ และภายในนะครับก็ประดิษฐานนะครับ พระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับ ด้านหลังก็จะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับจำลอง จุดนี้ก็สายมูนี่นิยมมานะครับ เดิน เดินลอดใต้ต้นโพนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล โอ้ดูครับ ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ครับ โอ้โห สวยงามสุดๆไปเลยครับ หนึ่งเดียวในไทยนะครับ บอกเลยเลยว่า งดงามสะดุดตามากครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามพระประธานนะครับ ก็จะเป็น ภาพจากบทสวดจากพระคาถานะครับ พาหุงมหา บทที่สามนะครับ ส่วนช้างสองตัวนี้นะครับ เจ้าอาวาสก็เป็นคน ร่างแบบเองนะครับ สวยงามสะดุดตาจริงๆครับ โอ้โห สวยงามมากครับ โบสถ์สีม่วงนี่ อืม แหม สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวก็ขอแนะนำครับนี่ วัดกลางคลองวัฒนารามนะครับ โอ้โห งดงามมาก ดูครับ ลวดลาย ที่ผนังโบสถ์นะครับ โอ้โห ใส่สีได้ แม่งดงามจริงครับ สุดยอดไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นที่พื้นนะครับ ที่เราเดินครับ พื้นโบสถ์ โอ้โห นี่ขนาดพื้นนะครับ โอ้โหบอกเลยเลยว่า สุดยอดจริงๆครับ สมจริงๆครับ นี่เป็น อ้าว น้องใบบัว ทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวครับ เป็นพื้นที่ งดงามที่สุดที่เคยเห็นเลยครับนี่ พื้นเดิน ดูแล้ว เหมือนชี- มีชีวิตจริงๆครับเนี่ย ปลาก็ดูเหมือนมีชีวิตนะครับ โอ้โห มีเม็ดทรายก้อนหิน โอ้โห ดูแล้ว เข้าใจทำจริงๆครับ ใบบัว ใบบัวเยอะนะครับนี่เอ๊ะใบบัวนี่งงๆนะ ดูครับ ให้สีได้ เหมือนจริงเลยครับ เหมือนมีชีวิตจริงๆครับสุดยอดไปเลยครับ โอ้และตรงนี้ก็โอ้โห ติดไฟหลายสีครับโอ้โหติดไฟเป็นเป็นเส้นเป็นสายๆนะครับ โหดูงดงามจริงๆครับตรงนี้ มีที่นั่งเทศด้วยนะครับนี่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เวลาคนมาทำบุญนะครับก็มาจะมารวมตรงนี้นะ สำหรับ ถวายข้าวพระนะครับฟังพระสวด ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ทำไฟได้สวย สวยงามครับเข้าใจทำครับ สะดุดตาไปเลยครับที่นี่ตรงนี้ก็สะดุดตาเหมือนกัน แถบตรงนี้ก็ดูจะเป็นเหมือนกับ
ฮะ
อุทยานนะครับ
เออก็สวยตรงนี้ เดี๋ยว
อุทยานวัดนะครับภายนอกโหตกแต่งด้วย กิ่งไม้ก้อนหิน ดีครับสวยงามดีร่มเย็น
น้องใบบัวข้างในวัดสวยไหมคะ สวยโอเค เจอข้างหลังแม่เหรอคะไปไปดูเนอะ ข้างหลังเหรอคะ
ก็นู่นไงตรงเสื้อ
อืม
คิมให้นาง
ตรงอุทยานนี้ก็จะมี เจดีย์นะครับโอ้โหเจดีย์นี่น่าจะ เก่าแก่อยู่พอสมควรนะครับดูแล้ว ของเมืองเก่าอยุธยานะครับนี่ เก่าแล้วแต่ว่างดงามครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่คน ชอบมาจุดธูปไหว้ ขออะไรกันแล้วแต่ครับ ขอโชคขอลาภขอให้เป็นสิริมงคลหรือว่า ขอในหน้าที่การงานนะครับ ชอบมาจุดไหว้กันตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นสวนนะครับ หรือว่าเป็น อะไรเขาเรียกว่า สวนหย่อมหรือเปล่าครับ อุทยานครับ
ดูสิ กลายเป็นกลายเป็นหารายได้ให้แม่ค้า
เดินชมอุทยาน นี่ก็สำหรับเป็น อุทยานเดิน ชมวิว ชิลๆครับ บรรยากาศดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับ ที่ชาวบ้านแถววัดนี้ก็นำมาขายในวัดนะครับ ใครทำบุญจนเหนื่อยจนหิว เดินจนเหนื่อยจนหิวนี่ ต้องมาโซนนี้เลยครับ บอกได้เลยฮะ หายหิวแน่นอนครับ อ๋อดูครับ โอ้โห ร้านค้าเยอะมากครับ น่าจะมีทุกอย่างนะครับ ให้เลือกสรรเลยนะครับนี่ ข้าวหลามกะทิสดเนี่ยบางไทรนะครับ
หนูอยากได้ไปซื้อขนมแล้ว
บางไทรอยุธยาแน่เลย เยอะครับ ของ ของกินเยอะ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปก่อนครับ
มะพร้าวปั่นนมสดไหมจ๊ะ
สวัสดีครับ
ลูกชิ้นไม้ละสิบบาทเลยครับ